Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับยี่สิบสี่
You whip up my appetite.
นิ้ว ในส่วนของภายในลำกล้องนะครับ
Don't leave me here high and dry.
เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นสิบสอง
Oh,
เกลียวนะครับ โดย รุ่นสิบสอง
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
เกลียวนะครับ จะมี
Don't wanna overthink it, baby.
ลองดูกลุ่มกันครับ
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ก็จะมีปืนยาวไรเฟิลนะฮะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้คือ CZ สี่ห้าเจ็ด ตัวนี้เป็นรุ่น training นะฮะใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ ไรเฟิล สี่ห้าเจ็ด Training ณในวันนี้เนี่ยนะฮะคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เพราะว่า สี่ห้าเจ็ด Training เนี่ยได้ออกมาสู่ตลาดเนี่ยพักใหญ่ๆแล้วนะฮะอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ปีมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการจับเจ้าตัวนี้มารีวิวในวันนี้นั้นมันก็อาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในการรับชมของเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับ โอเค CZ สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นของปืนยาวในซีรีส์ สี่ห้าเจ็ด นะฮะ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะฮะ จะมีราคาที่ถูกกว่าเพื่อนนะฮะมีราคาที่ถูกที่สุดนะฮะถูกกว่าเพื่อนในในในตระกูล สี่ห้าเจ็ด นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ความยาวของ สี่ห้าเจ็ด Training ตัวนี้นะฮะทั้งกระบอกเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า มิลนะครับหรือราวๆ สี่สิบสามจุดหก นิ้วนะฮะ ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ในส่วนของภายในลำกล้องนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่น สิบสอง เกลียวนะครับ โดยรุ่น สิบสอง เกลียวนะครับ จะมี สัญลักษณ์อยู่บริเวณ เลยกระโหลกปืนมานิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะฮะเขาจะมีสลักเอาไว้นะครับ เป็นเลขโรมันนะฮะ เป็น X แล้วก็สองขีดนะฮะ มันก็คือ สิบสอง นะฮะ โอเค แล้วที่บริเวณปลายลำของอ่าปลายลำกล้องนะครับเขาก็จะมีเกลียวมาให้นะครับ อาจจะดูขัดขัดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมกลัวมันจะล้นเฟรมนะฮะตรงนี้ก็จะมี ปลายเป็นเกลียวนะฮะ อ่ามีมาให้ ส่วนศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าเนี่ย เกรงว่าจะเพื่อนๆจะไม่เห็นนะฮะศูนย์หน้าเนี่ยถ้าถอดฝาครอบออกเนี่ยข้างในจะเป็นใบศูนย์แบบทึบนะฮะจะเป็นใบทึบ โดยฝาครอบอ่ากันศูนย์นะฮะจะมีเว้าช่องด้านบนเอาไว้ให้นะฮะเพื่อให้แสงลอดเข้าไปเข้ามาได้ในมันจะทำให้เราเล็งได้ได้ง่ายขึ้นดีขึ้นนะครับส่วนศูนย์หลังส่วนศูนย์หลังนะฮะ ศูนย์หลังนี่จะเป็นศูนย์สะพานนะครับ มันสามารถปรับตั้งระยะการยิงแบบศูนย์เปิดนะครับได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง สองร้อย เมตร เออแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าตัวเลขที่ศูนย์ศูนย์หลังศูนย์สะพานที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเมตรหรือมันเป็นหลานะฮะเพราะว่า พวกฝรั่งเนี่ยเขาชอบจะใช้หลามากกว่านะฮะ อันนี้ ถ้า เพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็ช่วยบอกทีนะฮะ โอเค มาต่อกันครับ ด้านบนของกะโหลกนะฮะจะมีรางขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับ เอาไว้สำหรับท่านที่ต้องการติดกล้องเล็งนะฮะ ส่วนบริเวณท้ายของลูกเลื่อนเนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับจะมี indicator อยู่นะครับจะมี indicator เป็นจุดสีแดงนะฮะเพื่อนๆเห็นนะฮะ มันเป็นตัวบ่งบอกสถานะการขึ้นลำของปืนนะฮะถ้ามีการขึ้นลำไว้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ผมขึ้นลำไว้จุดสีแดงเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาคราวนี้ถ้าเรายิงออกไปนะครับ จุดสีแดงมันก็จะหดกลับเข้าไป นะฮะ โอเค บริเวณ ด้านขวาของกระโหลกปืนนะครับตรงนี้จะมีคันโยกอยู่เพื่อนๆเห็นนะฮะ ตรงนี้คือตัว safe นะครับเมื่อเราขึ้นลำไว้นะครับ แล้วเราเข้า safe เข้า safe โดยการดึงถอยหลังกลับเข้ามานะฮะ มันก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้คราวนี้ถ้าต้องการปลด safe ก็เพียงแต่ดันออกไปด้านหน้านะครับก็เป็นการปลด safe เรียบร้อยนะฮะก็จะยิงได้ตามปกติส่วนฝั่งซ้ายของกระโหลกปืนนะฮะจะมีปุ่มปรับอ่าไม่ใช่ปุ่มปรับฮะจะมีปุ่มปลดลูกเลื่อนนะครับอยู่บริเวณนี้ การถอดลูกลูกเลื่อนออกนั้น ดึงถอยหลังลูกเลื่อนจนสุดแล้วก็กดปุ่มนี้ถึงจะดึงลูกเลื่อนออกมาได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเจ้าระบบ หรือเจ้าปุ่มปลดลูกเลื่อนแบบนี้ มันเคยมีประเด็นกันมาตอนสมัยแรกๆเลยนะฮะตอนที่ สี่ห้าเจ็ด ออกมาใหม่ๆว่ามีการทำลูกเลื่อนหล่นหายนะฮะเพราะว่า เวลาสะพายเดินนะฮะแล้วอาจจะ ไปเกี่ยวโดนตรงปุ่มนี้นะฮะหรือยังไงก็ไม่ทราบมันทำให้ลูกเลื่อนเนี่ยหลุดหายนะฮะซึ่งอันนี้ก็ก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับว่ามันจริงหรือเท็จยังไงนะฮะแต่มันก็เคยมีข่าวเรื่องนี้กันออกมานะครับ ซึ่งมันแตกต่างกับตัว สี่ห้าสอง นะฮะ สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า ในเวลาปลดลูกเลื่อนเนี่ยก็คือเวลาเราดึงลูกเลื่อนถอยหลังจนสุดเนี่ยมันจะต้องเหนี่ยวไกไว้นะฮะมันถึงจะดึงลูกเลื่อนออกได้แต่ สี่ห้าเจ็ด เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นปุ่มตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นตัวล็อกลูกเลื่อนนะฮะโอเค คราวนี้เรามาดูเรื่องของพานท้ายกันนะฮะพานท้ายตัวพานท้ายเนี่ย เจ้าเทนนิ่งตัวนี้นะฮะพานท้ายเนี่ยมันจะเป็นไม้บีดนะครับ เป็นเป็นไม้บีดซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะพูดง่ายๆว่าเป็นไม้ที่ราคาถูกที่สุดนะฮะ ทาง CZ จึงนำมาใส่ไว้ในตัวเริ่มต้นอย่างเทนนิ่งนะฮะ ต้องบอกว่าลายในเนื้อไม้บีดนั้นลวดลายสวยนะครับแต่ แต่ว่ามันเป็นไม้ที่ราคาถูกนะฮะเขาก็เลยมาใส่ในตัวเริ่มต้น หลายๆท่านเนี่ยที่เข้าไปเลือกซื้อปืนเนี่ยเลือกที่ลายลายไม้นะฮะเป็นเป็นเป็นหลักก็มีนะครับเพราะแต่ละกระบอกเนี่ยลายไม้นี่มันจะไม่เหมือนกันเลยนะฮะส่วน ส่วนด้านล่างนะครับของ สี่ห้าเจ็ด Training นะฮะก็จะมีตอหูกวินมาให้สองจุดนะครับเอาไว้สำหรับใส่สายสะพายด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของไกนะฮะปืนตัวนี้เป็นปืนเดิมนะครับเจ้าของปืนยังไม่เคยเอาไปยิงเลยเพราะฉะนั้นไกนี้จะเป็นไกเดิมจากโรงงานเนี่ยผมวัดไกตัวนี้ได้เพียงสามปอนด์นิดๆเท่านั้นเองนะฮะถือว่าเป็น ไกที่เบาและคมมากนะครับคมมาก พูดง่ายๆว่าเทรนนิ่งตัวนี้เนี่ย คุ้มค่าแก่การเลือกซื้อนะฮะเพราะว่า เป็นปืนที่มีราคาไม่แรงนะฮะแล้วก็ให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงค่าความนิยมแล้วกันนะฮะผมให้เป็นคะแนนคะแนนความนิยมของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณยี่สิบปลายๆนะครับอยู่ประมาณยี่สิบปลายๆก็โอเค ครับเดี๋ยวเราก็มาลอง test ปืน CZ สี่ห้าเจ็ด Training ตัวนี้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ความแม่นยำของปืนโดยการยิงแบบพาดแท่นนะฮะด้วยกระสุน ซี ซี ไอ นะครับเดี๋ยวลองดูกัน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the Spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
ลองดูกลุ่มกันครับ
But I don't wanna kiss you, baby. Get ahead of my time.
ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ อยู่ในวงสิบสี่นัดนะฮะ แล้วก็เข้าจุด X เป็นหนึ่งนัด ดูใกล้ๆครับ
Oh.
ครับก็สำหรับ cz สี่ห้าเจ็ด Training นะฮะ ผมก็ได้นำมา test ปืนให้เพื่อนๆได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการยิงที่ระยะ ห้าสิบ เมตรนะฮะ ด้วยการยิงแบบพาดแท่นนะครับ เพื่อดูความแม่นยำของตัวปืน ผลงานออกมาให้กลุ่มที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ cz สี่ห้าเจ็ด Training เนี่ยมันเป็นปืนที่ให้ความแม่นยำอยู่แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ ก็มีเพื่อนๆใช้กันอยู่นะครับ แถม ด้วยความเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะของตระกูล สี่ห้าเจ็ด มันก็เลยมีราคาที่ เบาๆนะฮะเอาอย่างนั้นละกันนะครับเป็นปืนที่คุ้มค่านะฮะเป็นปืนที่คุ้มค่า ก็โอเคนะฮะสำหรับ สี่ห้าเจ็ด Training วันนี้ผมก็คงจะมีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีปืนกระบอกใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดชมกันนะฮะสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Oh, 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 oh.